Peppermint Bike Park สนามจักรยานแห่งใหม่กลางเมือง ศูนย์รวมของผู้ที่หลงใหลในการปั่นจักรยานเสือภูเขา ความท้าทายใหม่ๆที่พร้อมให้นักปั่นได้เข้ามาทดลอง ศูนย์รวมของคนคอเดียวกันที่จะได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และมิตรภาพ ที่รองรับการใช้ชีวิตคนเมืองทั้งกลางวันและกลางคืน สนาม Peppermint Bike Park เกิดขึ้นเพื่อเติมฝันของคนเมืองที่หลงใหลในการปั่นจักรยานเสือภูเขา รวมทั้งคนที่อยากฝึกทักษะการปั่นจักรยานให้สูงขึ้น โดยมองเห็นว่าคนเมืองยังขาดพื้นที่สำหรับปั่นจักรยานที่สนุกปลอดภัย และตอบโจทย์คนกรุงที่ work hard play hard พื้นดินรกร้างว่างเปล่าในซอยโยธินพัฒนา สาม จึงถูกเนรมิตเป็นแทร็กจักรยานเสือภูเขา ที่นี่เรามีแทร็กจักรยานที่รองรับนักปั่นเสือภูเขาในทุกระดับตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับมืออาชีพที่ต้องการความท้าทาย ด้วยความยาวของแทร็ก สอง กิโลเมตร เพียงพอให้นักปั่นสามารถปั่นออกกำลังกายได้ มีเนินอุปสรรคขนาดย่อมๆให้ท้าทายความสามารถของนักปั่น เพิ่มความสนุกสนานเพลิดเพลินไม่น่าเบื่อ และสำหรับผู้ที่มีทักษะสูงขึ้น เรายังมีแทร็กจักรยานที่รองรับความต้องการของนักปั่นระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นสะพานไม้ เนินลาดชัน โค้งต่างๆ ที่มีความลาดเอียง ให้นักปั่นได้ใช้ความเร็วและทักษะฝีมือกันอย่างเต็มที่ พร้อมสตาฟดูแลความปลอดภัยขณะปั่นจักรยาน นักปั่นไม่ต้องกังวลในเรื่องของเวลาที่จะมาออกกำลังกาย เนื่องจากสนาม Peppermint Bike Park เปิดให้บริการตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ตอบความต้องการใช้ชีวิตแบบคนเมืองที่ชอบรวมก๊วนปั่นเวลากลางคืน ด้วยแสงไฟส่องสว่างมองเห็นได้ทุกองศาของสนาม พร้อมที่จอดรถสะดวกสบายกว่า หนึ่งร้อย คัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ซึ่งทำให้ข้อจำกัดในเรื่องของเวลาหมดไป นอกจากแทร็กจักรยานเสือภูเขาที่เตรียมไว้ให้ออกกำลังกายกันแล้ว สนาม Peppermint Bike Park ยังสามารถเป็นสถานที่สำหรับจัดอีเวนท์ที่มีสไตล์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นมุมถ่ายภาพ Pre-Wedding ที่สุดแสนโรแมนติก สถานที่ใช้ทำกิจกรรม Team Building สถานที่จัดประกวดสุนัขและสัตว์เลี้ยงแสนรัก และยังจะสามารถจัดแข่งขัน Mountain Biking and Mountain Running ได้อีกด้วย สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตเร่งรีบในเมือง และรักการออกกำลังกาย อยากใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และกำลังมองหาทางเลือกในการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเสือภูเขา แต่มีเวลาน้อย สามารถบริหารเวลาได้ เพียงแวะมาที่ Peppermint Bike Park และท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของสนามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช peppermint bike park